มาจ้า มื้อนี้กินข้าวผัด ข้าวผัดใส่ไข่ แต่ว่าข่อยมีปลาเลยพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ ปลาเล็กปลาน้อย เรามาชิมพร้อมกันนะคะ ว่าแต่ละถุงมันรสชาติจั่งใดพี่น้อง ซื้อมาสามถุง เอาเป็นแบบนี้ก่อนเด้อพี่น้อง กินกับข้าว กินกับข้าวผัดไข่ปลา กรอบดีพี่น้อง กรอบ ดังเปาะๆ อยู่ ถ้ากินกับตำบักหุ่งยังจะแซ่บนี่พี่น้อง แบบนี้พี่น้อง มันปลาซิวล่ะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ อันนี้เป็นมันๆ แซ่บๆ เค็มๆ นิดนึง แต่ว่าบ่เค็มมากเด้พี่น้อง อันนี้ก็บางกรอบๆ แต่ว่ากินกับข้าวแล้วมันแซ่บพี่น้อง เอามาจิ้มถุงนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันใส่งาเด้อพี่น้อง ก็จะให้เบิ่ง เป็นงาขาว หวาน พี่น้อง ผู้ใดชอบหวานให้กินแบบนี้เด้อ สรุปแล้วเนาะ สามถุงนะ แต่มักถุงนี้พี่น้อง มักถุงนี้ ไปกินกับตำบักหุ่งกับขนมจีนแซ่บ ถ้าผู้ใดชอบหวานๆ ก็ใส่งาเด้อ อันนี้หวาน ถุงล่าสุดหวาน แซ่บพี่น้อง แซ่บมาก จริงๆ ไม่ได้โม้